ครั้งนี้นะคะ Arthur Art จะพาเพื่อนๆไปหาอะไรใหม่ๆในจังหวัดมุกดาหาร จะเป็นที่ไหนและมีอะไรที่พิเศษและน่าสนใจนั้นตาม Arthur Art มาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกครั้งนะคะ กับคลิปที่จะพาทุกๆคนไปตะลุยร้านของฝากที่ใหญ่มากๆ ซึ่งเพื่อนๆต้องร้องว้าวเลยทีเดียวค่ะ วันนี้เรามากันที่จังหวัดมุกดาหารกันนะคะ Arthur Art จะมาเอาใจขาช็อปและสายที่ชอบทานอาหารเวียดนามกันค่ะ ช่างเป็นร้านของฝากที่แตกต่างและให้ความรู้สึกที่หรูหรามากๆเลยนะคะ ที่ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่นะคะ มีชื่อว่า วีทีแหนมเนือง สาขามุกดาหาร ซึ่งเป็นสาขาที่สาม และเป็นร้านแหนมเนืองที่ครบวงจร และขึ้นชื่อเรื่องแหนมเนืองมากๆเลยค่ะ ทั้งเป็นศูนย์กระจายสินค้า ศูนย์ประชุมจัดสัมมนา พร้อมโซนจำหน่ายโอท็อป และมีของฝากอีกมากมาย ให้เพื่อนๆได้เลือกซื้อกัน ซึ่งที่นี่นะคะ ทุ่มทุนสร้างกว่า สองร้อย ล้านบาท บนพื้นที่ สิบเก้า ไร่เลยทีเดียวค่ะ โดยที่นี่จะทำเป็นศูนย์กระจายแหนมเนือง ทั้งยังเป็นร้านอาหารที่รองรับการจัดเลี้ยงต่างๆ รวมถึงรับงานประชุมสัมมนา กลุ่มลูกค้าในพื้นที่จังหวัดมุกดาหาร รวมกับนักท่องเที่ยว และลูกค้าจากสปป.ลาวที่เดินทางมาพักผ่อนที่จังหวัดมุกดาหารนั่นเองค่ะ Arthur Art แอบกระซิบเพื่อนๆหน่อยนะคะ ว่าที่นี่ถ่ายรูปได้สวยมากๆเลยล่ะค่ะ แถมยังมีเครื่องดื่มให้เลือกทานหลายเมนู หรือเรียกได้ว่าเป็นมุมคาเฟ่ที่หรูหราอีกที่หนึ่งเลยค่ะ ที่นี่ยังได้มีสวนภายนอกที่จัดขึ้นให้เข้ากับบรรยากาศของอาคารได้อย่างกลมกลืน สร้างความสดชื่นให้กับผู้ที่มาเยือนมากๆเลยค่ะ Arthur Art ว่านะคะ ไม่ว่าจะหันไปมุมไหน สวยและหรูหราทุกมุม ซึ่งน่าประทับใจมากๆเลยค่ะ วันนี้เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ ช็อปกันสนุกสนานมากๆเลยใช่ไหมคะ มาถึงที่นี่อิ่มทั้งท้องอิ่มทั้งใจ แถมยังได้ของฝากติดมือกลับบ้านกันเยอะเลยล่ะค่ะ และ Arthur Art คลิปหน้านะคะ จะพาเพื่อนๆไปตะลุยที่ไหน อย่าพลาดชม รับรองว่าเพื่อนๆต้องชอบแน่ๆค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามนะคะ บ๊ายบาย